โดนของใหญ่ครับที่รีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับ มาดูว่าอ้นจะเอาขึ้นได้ไหมครับเล่นมาสักประมาณจะ20 นาทีแล้วครับ เล่นมาสักประมาณ20 นาทีแล้วอ้นเดินตามไปนู่นอ้น ไปครับ เล่นจะรอบบ่อเลยครับอย่าให้หย่อนนะอย่าให้หย่อนนะอย่าให้หย่อนนะ มาดูครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ตองเจจะช้อนได้ไหมลูกตรงนี้ ดูนะ ตัวยัง ดู ของใหญ่ครับของใหญ่แต่ยังไม่ขึ้นเลยครับเล่นมาจะตอนนี้น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเริ่มยอมแล้วอ้นเริ่มยอมไม่ออกแล้ว
แล้วจะช้อนยังไงล่ะ
เดี๋ยวเอาไปขึ้นตรงนู้นนะลูก เดี๋ยวเล่นให้มันยอมก่อนให้มันหงายก่อน มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับนะมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่
เห็นตัวยัง
ยังไม่เห็นตัว
ไม่บึกก็กระโฮครับตอนนี้ ที่รีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับเหยื่อตกปลาจ่าเอสนะครับ ตกปลา สายเอ็น <laughs> สายเอ็น10 ปอนด์ครับมาดูกันครับว่าจะเอาขึ้นได้ไหมครับสายเอ็น10 ปอนด์ ยังไม่เห็นตัวเลยครับตอนนี้ หลุดไม่ว่ากันนะครับนะหลุดไม่ว่ากันนะครับเนื่องจากว่าสายเอ็นแค่10 ปอนด์นะครับ ตกปลานิลครับแต่ว่าผิดคิวครับ เล่นมาสักระยะแล้วครับ จนเหนื่อยเลยนะ มาดูมาลุ้นกันครับนะมาลุ้นไปด้วยกันครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับคนเยอะก็เริ่มเหนื่อยนะฮะโอ้โหเม็ดขึ้นมาเลยครับ คนเยอะก็เริ่มเหนื่อยนะฮะ นี่ออกไปประมาณ 4-5 ก๊อกแล้วนะครับที่วิ่งออกนี่เริ่มไม่ออกแล้วเริ่มวิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มจะยอมแล้ว
สงสัยว่าพี่เอาสาย
ไม่บึกก็กระโฮครับตัวนี้ หลุดไม่ว่ากันนะครับนะเบ็ดตัวเล็กแล้วก็สายเอ็นเล็กครับเบ็ดเล็กแล้วก็สายเอ็นเล็กครับ
ถ้าบึกมันออกเนี่ย
ชะโดเหรอลูก ใช่เหรอเห็นตัวไหม
เห็นเลยดังนิดเลย
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ เจลูกเดินไปอยู่ตรงนู้นนี่มันเอาปลาขึ้นได้ไหมลูก ลงช้อนได้ไหมลูกได้ไหมโอเคเดี๋ยวไปขึ้นนู่น เดี๋ยวเล่นให้มันเหนื่อยก่อนค่อยลากเข้า มาลุ้นกันครับนะมาลุ้นกันครับ เผื่อติดรางวัลนะครับที่รีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับนะอย่าไปปล่อยมันหมุนขึ้นหมุนขึ้นด้วย
เขาเหนื่อย
ปล่อยอย่างนี้มันไม่มันเดี๋ยวมันพักเหนื่อยเดี๋ยวมันหายเหนื่อยนะ หมุนขึ้นด้วยแต่ว่าเบรกอย่าไปปิด
นี่ไงมันมานี่ เดินตามมาเลย
ครึ่งชั่วโมงฮะ
5 โลได้ไหม
เกิน หลักสิบเนี่ยถ้าลักษณะนี้ แต่จะ10ถึงกับ ได้รางวัลไหม
ที่มามาแล้ว
เนี่ยใจผมภาวนาให้เป็นยี่สกนะครับเนื่องจากตัวใหญ่มากครับ
ถ้าเป็นยี่สก20 โลได้
ถ้าภาวนาอยากให้เป็นยี่สกครับเพราะว่าปลาใหญ่ชนิดอื่นเอาออกไม่ได้นะครับ นี่ใช้เอ็นแค่10 ปอนด์นะครับนะใช้เอ็นแค่10 ปอนด์นะครับ
คันอะไร
หมุนเข้าด้วยมันยอมแล้วแหละ
พี่คันอะไรแล้วเนี่ย พี่คันอะไร
ซูโม่ คันเล่นหมึก
คันตกหมึก
การตกปลาหมึกด้วย โอ้โหการตกปลาหมึกโดนของใหญ่เอ็นก็10 ปอนด์เบ็ดก็ดวงเล็กครับมาดูกันครับว่าอ้นจะเอาขึ้นได้ไหมครับ
0.3
เป็นกำลังใจให้อ้นนะครับนะเป็นกำลังใจให้อ้นนะครับ เบ็ดเล็ก มาลุ้นกันครับนะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับยังไม่ขึ้นเลยครับแต่ว่ามีอาการว่าจะได้ครับมีอาการว่าจะได้ปลาเริ่มไม่ออกแล้วครับเริ่มยอมแล้ว เอาละครับปลานงปลานินไม่ต้องตกแล้วครับอยู่นี่สัก2 ชั่วโมงครับนะเยอะมาประมาณ น่าจะ 30 ถึง40ไหมได้ไหมต้องเจลูกเนาะ
100 นาทีแล้ว น่าจะถึงนะ
หนูจะเกิดแล้วหนูจะเกิดแล้วหนูจะเกิดแล้วมีคนคุมกำเนิดไหมมาดูกันนะครับ
ถ้า เรามาตีซ้ำอาจจะกินก็ได้นะ
ขึ้นนะใหญ่ใหญ่ อาจมีรางวัล
ไม่ใช่ขึ้นมาเป็นปลาชะโดนะ
โอ้โหชะโดก็ลวกจิ้มเย็นนี้ได้แหละลูกไม่ กระโห้ครับกระโห้เห็นแล้วครับกระโห้ใหญ่ครับนะกระโห้ใหญ่ครับใหญ่มาก เห็นตัวแล้วฮะยอมนะครับ หงายนะครับมาครับนะกระโห้ครับ เห็นตัวแล้วครับมาดูกันว่าจะถึงน้ำหนักที่เขาตั้งไว้ไหมครับ นะ มาครับ ยอมอ้นหมุน เบ็ดไม่ง้างไม่มีหลุดครับตอนนี้มาแล้วครับโอ้ย
มานี่แล้ว
เดี๋ยวนะเห็นไหมครับ ยอมนะครับยอมนะครับ ต้องเจถือกล้องให้เดี๋ยวจ่าช้อนเองต้องเจถือกล้องถ่ายพี่เขานะ
โอเคครับ
อย่าลงมานี่ลงมาทำไมวะ น่าจะได้รางวัลนะ น่าจะได้ใหญ่
ของเขานู่น
น่าจะถึง20อ้นมายอมนะอ้น
ถ่ายปลาไหมอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวขาด
ดูปลาหน่อยโตเกดูปลาหน่อยลูก
นั่นฮะ
เกิดช้อนไม่ติดดูปลาหน่อยลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้ว
โอ้ เด็ก อ้น อุ้ย นะ20มีไหมต้องเจถึงไหมลูก
น่าจะเกินนะฮะ
โอ้ ย ดูครับนะ ใหญ่มากไปต้องเจลูกเดิน